สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับวิชาศิลปะกันอีกแล้วนะคะ จำได้ไหมเอ่ยว่าสัปดาห์นี้ครูให้เตรียมอะไรคะ ดินน้ำมันและแผ่นรองใช่ไหมคะ โดยสัปดาห์นี้นะคะ เราเป็นการเรียนในรูปแบบออนไลน์นะคะ ครูก็จะให้นักเรียนทำงานปั้นนะคะ เป็นรูปแบบออนไลน์ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาแทนนะคะ ซึ่งการสร้างสรรค์ผลงานในวันนี้นะคะ เป็นการปั้นดินน้ำมันนะคะ แบบนูนต่ำหรือว่าเรียกว่าประติมากรรมนูนต่ำนะคะ จำได้ไหมเอ่ยประติมากรรมนูนต่ำเป็นยังไงคะ เป็นรูปแบบสองมิตินะคะ คือจะแบนราบไปกับ แผ่นรองนะคะ ที่ครูให้นักเรียนเตรียมแผ่นรองมานะคะ ก็คือเป็นการปั้นแบบตัวอย่างนี้นะคะ ให้นักเรียนปั้นแบบไม่มีนูนสูงไม่ไม่ต้องลอยตัวนะคะ เป็นการปั้นแนบไปกับแผ่นรองเลยนะคะ โดยนักเรียนนะคะอาจจะมีตัวช่วยในการปั้นอาจจะเป็นไม้จิ้มฟันหรือว่าไม้บรรทัดต่างๆนะคะ ที่สามารถนำมาใช้เป็นดีเทลในการปั้นได้นะคะ โดยการปั้นในวันนี้นะคะจะใช้หัวข้อดินแดนใต้ท้องทะเลนะคะ ให้นักเรียนปั้นดินน้ำมันนูนต่ำนะคะ ในหัวข้อดินแดนใต้ท้องทะเล ขนาดแผ่นรองนะคะกว้างยาวนะคะไม่ต่ำกว่า ห้า นิ้ว เนื่องจากถ้ามีขนาดเล็กเกินไปนะคะ จะทำให้นักเรียนปั้นยากนะคะ เพราะว่าต้องใส่รายละเอียดที่มีขนาดเล็กนะคะ ถ้าแผ่นรองมีขนาดใหญ่และปั้นขนาดใหญ่นะคะ จะทำให้นักเรียนเนี่ยปั้นง่ายมากขึ้นนะคะ เพราะจะใส่รายละเอียดต่างๆเนี่ยได้ง่ายขึ้นอีกด้วยนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะว่าการปั้นนูนต่ำนะคะ เป็นรูปแบบสองมิตินะคะ ไม่มีความสูงขึ้นมานะคะ ไม่ต้องนูนสูงนะคะลูก และแบนราบไปกับแผ่นรองเลยนะคะและนักเรียนจะปั้นในรูปแบบใดก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นแผ่นรองอาจจะเป็นวงกลมก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสี่เหลี่ยม อาจจะเป็นรูปร่าง อื่นๆก็ได้นะคะ โดยนักเรียนนะคะจะปั้นดินแดนใต้ท้องทะเลตามจินตนาการของนักเรียนเลยไม่และสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอฝากการบ้านไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ